ここの、住宅のエネルギーっていうのは、自分たちでそのエネルギーを生み出すというようなことを考えて設計をしています。
ค่ะแนวคิดนะคะก็
มีที่ไหนล่ะไอ้สัตว์ มีแต่ซ่องติง
เอ้
มีแต่ซ่องติง
Fight Rhyme Battle
มีแต่ซ่องติง
ว้าว เอ้ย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 
พอตอนกูแรปแบบก้าวกระโดด ดูรำของมึงมันก็น่าจะโหด พอด่าเข้าหน่อยก็ทำท่าจะตบ ดูมันน่าจะโกรธเป็นพระเจ้ามาโปรด รายการให้มาแรปแต่ยังแข่งกันอวด นี่มันรายการแบทไม่ใช่แข่งประกวด มึงเต็มถ้วยแชมป์แต่แชมป์จรวดถอยหน้าตะกวดให้เอามาไปบวชเอามาม่ามาหวดดิ เห็นหน้าของมึงแล้วหยุดกินเดี๋ยวนั้น
ไอสัตว์หิวข้าว
เอาน้ำขวดสิ เห็นหน้าแล้วมึงอยากจะกวดน้ำแอบหนีเมียเที่ยวโดนกี่กระทง
ขอแห้ง
รอดมาได้ให้พระกี่องค์ ที่มึงเย็ดกระเทยกี่คนเห็นนั่งเก็บทรงยืนตรงดิดเลย พอตอนไปไม่ปิดประตูหนีเมียกินผัดไทยไปตรงประตูผียำสมุนไพรกระเด็นกระดอนหายแล้วก็เอาไฟแช็กของมึงไปวางขาย พอตอนไปไม่ปิดประตูหนีอยากกินผัดไทยไปตรงประตูผียำสมุนไพรกระเด็นกระดอนหายแล้วก็เอาไฟแช็กของมึงไปลนหีพอตอนนั่งทำเพลงมึงเข้าฟังแล้วโฟมึงมันไหลลื่นเมียมึงบอกเสร็จให้โทรมาแต่มึงไม่โทรไปเพราะมึงแม่งไหลลื่นและที่กูเล่ามันแค่ story ถ่ายรูปเฟียวจัดอย่างกับประลองมีดโดนกูแรปด่าอย่าหดกระดองซี่แล้วปากมึงเหมือนสาบไอ้เหี้ยเหมือนกับอมสตอขี้อะเย็ดแม่
อย่า ไม่ไหวแล้วพี่
เหม็นเปรี้ยว ว้าย
はい、次お願いします。